โอเคครับ ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นaoiกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าaoiช่วงนี้นี่ผมเล่นบ่อยมากเลยนะครับaoiอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมจับทีไรมันก็แบบชนะรัวๆนะครับ ผมก็เลยเล่นบ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบทำเกมเก่งอะไรพวกนี้เก่งนะครับ มาวันนี้เราก็อยู่กันใน rank กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ rank คอมคอนต้นซีนะครับผม มาอย่างแรกเลยก็ ฝน stack แบบผมเลยนะครับ ตีปกติหนึ่งทีแล้วก็ skill นะครับ แล้วก็ตี skill แล้วก็ตี อุ้ยมันจะมาดึง buff ถ้าฝน stack ตามผมเนี่ยมันจะใช้ skill หนึ่งได้3รอบนะครับ มันจะทำให้เราตี buff blue ไวมากเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปจบล่างนะ ป่าเขาเป็นนาคอสนะครับตอนนี้เราสู้ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นaoiในต้นเกมนะครับ ว่าต้องทำเกมยังไงให้มันแบบ โหดๆให้มันเล่นง่ายๆให้ทีมเล่นง่ายๆเนาะเพราะว่าaoiมันค่อนข้างจะแบบเก่งต้นเกมมากๆเลยนะครับaoiเนี่ยมันเก่งต้นเกมพอๆกับคีร่าเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราแท็กกลางก่อนนะ ปึ๊บ โอเคโอ้ skill คิกซี่ไกลมากนะเมื่อกี้ผมโดนเฉยเลยนาคอสจบบนนะครับ โอเคนาคอสขึ้นไปแล้ว ผมจบก่อนนะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปรอเล่นข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะแบบเล่นเยอะๆนะเล่นaoiนี่ต้องทำเกมเยอะๆนะครับเพราะว่ามันเก่งต้นเกมมากๆเลยนะเราต้องหาเล่นเยอะๆนะครับ นี่โดดใส่เลยเจอหน้าใส่เลยครับเราอย่าไปกลัวนะ เขาเสีย flick แล้วโอ้เขา flick เหลี่ยมนี้อย่างเงี้ยเขาตายนะครับ ป้าบ ulti หลบโอเค แก flicker แล้วเราได้มา2 flick นะครับถือว่าคุ้มนะ เราคุมมังกรได้ครับอย่างนี้ รอ carry ก่อนนะคีป ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวสูซูมไปแล้ว2เม็ดนะครับ เดี๋ยวเรารอเอา dark ได้เลยเอ๊ะรอเอามังกรได้เลยนะครับ รอ skill 1 cooldown เสร็จนะครับแล้วก็สไลด์แล้วก็ตีนะครับเห็นปะ skill 1มันก็จะรี cooldown นะครับ ไบโอเราโซนให้อยู่ แกะเข้ามาโอเคผมมาได้มังกรโอ้โหเมื่อกี้คือแบบจังหวะมังกรยกพอดีนะคุณดู แล้วไม่มีใครโซนพุ่มให้ผมนะพุ่มตรงนาคอสอะไม่คิดว่านาคอสจะอยู่อย่างนี้เขา ulti แล้วนะครับ flicker แล้วด้วย โอเคตัด blue ได้ไหม เอาแกะก่อนเลย โบะ ตายครับ เวทเลยครับ โอเคคุณได้มังกรแต่ผมได้ blue นะ เมื่อกี้คือแบบมังกรยกผมพอดีนะแล้วเมื่อกี้ไม่มีใคร ยืนพุ่มตรงที่นครดักเลยมันเป็นพุ่มเล็กๆตรงใกล้ๆมังกรน่ะผมก็ไม่รู้ไงว่านครมันจะดักพุ่มนั้นเดี๋ยวเราไปสอนเพื่อนก่อนนะครับ ปลาไหลข้างแล้วโอเคมันสไลด์ออกไปได้ผิวมากตัวนี้เดี๋ยวเราเอา dark เลยแล้วกันนะครับ จำไว้นะครับถ้าเราไม่ได้มังกรแล้วก็มาเอา dark นะเพราะว่าทีมตรงข้ามมันจะติด curse นะครับทำให้ punish ใส่ นัสเลเยอร์เบาลงนะครับถ้าเขาได้มังกรนะ โอเค กลับไปฟาร์มครับ ชิวๆตอนนี้ ดาบผมมาแล้วเดี๋ยวเราแบบหาเล่นเยอะได้เลย ไปครับ นาคอสเขาน่าจะอยู่ timing red นะครับตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ blue เนาะ อาจจะขึ้นไปบนนะนาคอสคิดว่าอาจจะขึ้นไปเติมบน เดี๋ยวเราไปเติมล่างเลยนะครับตอนนี้เราเติมล่างได้โหดมากนะตอนนี้เพราะว่าเขาเป็นแกกับเอลสูเนาะ เราสู้ได้นะครับ แน่ๆแกยังไง ฉีกออกมานะครับอย่างนี้ โอเคดึงคีปไปแล้วหาเล่นยากอยู่เนี่ยถ้าเป็นแก๊กกับคิกซี่อ่ะคิกซี่เดินทางนี้ โอเคเขาวิ่งไปทางนู้น โอ้ยเขาไม่ดึงนะผมแบบ ไอ้ skill 2นี่มันสามารถโหนหลบอันนี้ได้นะครับหลบซีซีได้ สมมติว่าแก๊กดึงมาเนี่ยเราสามารถกด skill 2หลบได้โอ้ยล้ำหน้า ตัวนี้ล้ำหน้า เรียบร้อยครับตัว ก็แบบนี้นะตัวมันรอเสิร์ฟแก๊กต่อเลย มีใครซ้อนปะ ฮึบอุ้ยต้องหลบนะครับต้อง ulti หลบโอเค อย่างนี้ได้แก๊ก เมื่อกี้ต้อง ulti หลบดูดนะครับ ไม่งั้นถ้าผมไม่ ulti เมื่อกี้โดนแน่โอ้โหนาคอสไม่มาไม่ทันนะ โอ้ไม่ทันจริงๆมาช้าไปนิดนึงเขาตีบูเสร็จพอดีนะแล้วนาคอสเขาโลด้วย ไม่งั้นผมเนี่ยจะได้นาคอสได้ทั้งบูนะครับผมมาไวกว่านี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไหนก็ได้ป้อมล่างนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเคเราดักเอลสูครับ ผมว่าเอลสูมันต้องมาแน่โอเคมาแล้วตามแผนนะ ตามสูตรตามสูตร โอเคได้เอลสูมา เพราะว่าไบโอเราโผล่ตัวเดียวนะเมื่อกี้แล้วก็ตีป้อมล่างเขาและเอลสูเขาเกิดมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาก็ต้องเดินผ่านตรงที่ผมดักเมื่อกี้แน่นอน นี่ไงเห็นปะคนดูมันสามารถหลบดึงได้ที่ผมทำเมื่อกี้ ถ้าจังหวะแกเขาดึงมาเนี่ยถ้าเราไวพอแล้วก็กด skill 2หลบได้เลยครับ มันสามารถล่อซื้อดึงเขาได้นะ แบบถ้าเขาดึงแล้วเพื่อนเราก็จะเล่นได้นะครับ ซีเนลเราอยู่บนตอนนี้เรามีซีเนลด้วยนะ ถือว่าการเข้าทำของผมนี่น่าจะมีโอกาสรอดขึ้นเยอะเพราะว่ามีซีเนลรอโดดให้ ไปครับเหมือนเดิมครับฟ้าไม่ครบทุกหลุมนะครับ เวลาเล่น jungle เงินเราจะได้แบบดีๆหน่อยแต่ตรงกลางเราล่วงแล้วหนึ่ง ตรงกลางเราล่วงแล้วหนึ่ง ตีมังกรครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อนดีกว่า สวัสดีครับ วิ ไม่ต้อง ulti นะโอเค ปิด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  ลึกมากลึกมากลึกมากตรงนี้ลึกมาก ยืนบวกเลยครับ ยืนบวกเลยแล้วค่อยกด ulti โอเค เดี๋ยวผมจะไม่กลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมแบบไปหาดูดเลือด creep เอานะ เพราะว่า skill หนึ่งมันก็ยังดูดเลือดเหมือนเดิมนะครับ โบะ นี่ไง skill 2หลบ stun มังกรได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ คือเราไม่จำเป็นต้องโหนไว้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโหนโดนถึงจะกันซีซีนะ เราแค่ปล่อย skill 2ออกไปมันก็กันซีซีแล้วนะครับ จังหวะที่มันแบบปล่อย skill 2ออกไปอะ แต่ถ้าโหนด้วยมันก็จะกันซีซีเหมือนกันนะครับ เอาสุดเลยละกัน ขอแยกแม็กเลยละกันปั๊บ ไม่รอด เออ โอ้ย อันนี้หิวนะ
คิดผิดซะแล้ว
ไปแล้ว นาคอสเขา โอเคแค่เขาดึงไปแล้วครับ ไป ลุย โอ้ยไม่ทัน ยูสุเขาซูมอยู่นะครับ ตอดนิดตอดหน่อยนะมับเขาให้ เจ็บนั่นน่ะ แก๊กเจ็บมากเลยครับ โอเค ดูเลยคลิปแป๊บนึง ไปครับ เพราะว่าบับบูนาคอสจะเกิด เดี๋ยวไปทำคลิปล่างก่อนนะ
ไม่ว่ายังไง
นี่ไงนาคอส dash ไปแล้ว2ทีนะครับ ulti ไปแล้ว skill 2 skill 1รี น่าจะทันนะ โอเคทันอยู่รอหลบครับปั๊บนี่ไง ulti หลบดึง เมื่อกี้นาคอสเขาสไลด์ไป2ทีนะครับ skill 1ไป2ที เขาจะเหลือแค่ skill 2กับ ulti นะเมื่อกี้ แต่เขาไม่ได้กด skill 2นะ เขากด ulti ก่อน ก็เลยรีแค่ skill 1เขา ulti แล้วนะครับ จุกไว้ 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 เล่น step เล่น step ล่อซื้อ skill ได้นะครับ ทำเกมเยอะๆนะ ถ้าเล่นอ้อยอ่ะ นี่หาเล่นเยอะๆเลย เราอย่าไปกลัวนะครับ ถ้าเราเล่นอ้อยเพราะตัวเราเก่งต้นเกมนะ เราเจอนาคอส เจอพวกคีล่า เจอพวกด้วงอะไรพวกนี้เราก็ โหนใส่โหนใส่นะแบบนี้นะ เนี่ย คือมันเป็นตัวที่กดดัน flick mage carry ได้ดีมากเลยนะครับ เห็นว่าผมแบบ ผมแค่โหนผ่านเมื่อกี้คือเขาก็ flick แล้วอ่ะ มันคือถ้าเราจะไม่เข้าก็ได้นะครับ เราแบบแค่โหนแบบโหนเฉยๆอ่ะ โหนผ่านเขาอ่ะ แค่เนี้ย คือเขาก็แทบจะ flicker อยู่แล้วอ่ะ สัญชาตญาณ 90 เปอร์ยังไงครับก็ต้อง flick นะครับไอ้นี้โดน ไม่มี flick แล้ว โดน โอเค ได้มา1ติด curse แต่เพื่อนเราใส่สุด ออกมาก่อนครับ ไปทำคลิปกลางนะ ทำคลิปกลาง ทำคลิปกลาง ทำคลิปเข้าบ่อยๆนะครับ คือพยายามแบบทำ wave ไว้นะครับ เวลาเล่น เวลาโซโล่อะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ เวลาคนที่โซโล่แล้วเล่น jungle นะ พยายามทำ wave ให้เยอะกว่าการบวกนะครับ เพราะว่าการทำ wave เนี่ยมันจะทำให้เราชนะง่ายขึ้นนะ ไปรับซินเนอร์ก่อนนะครับ สู้ไม่ไหวหรอก ลองดู เรามีเพื่อน โอเค เรามีเพื่อน ใครที่กดโซโล่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้เน้นการทำ wave มากกว่าการบวกนะครับ เพราะว่าเราจะรวยแล้วก็ มันจะทำให้โอกาสชนะเราง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นง่ายเพราะว่า wave เราชนเนาะ สมมติว่าเราชนะ fight เนี่ยในนาทีที่ 8 หรือนาทีที่ 9 เนี่ยแล้วแบบเราชนะ fight แล้วเราไม่ได้ทำ creep เนี่ยเราก็จะจบไม่ได้นะครับ เพราะว่า wave เราไม่มานะครับไม่มีใครทำ wave มันก็จะชนอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำ wave ไว้สูงๆตลอดเนี่ย ถ้าเราชนะ fight ทีหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสจบได้เลยนะครับ เพราะว่า creep เราก็พร้อมมาแล้วนะครับ อันนี้ โอ้ยโหนไม่โดน โอ้ยอันนี้ลั่นนะโหนไปรอบนึง เห็นว่าคือผมโหนมาคือแบบทีมตรงข้ามคือแม่งหนีหมดแล้วนะตอนเนี้ย ทำให้เพื่อนเราเอาป้อมได้ชิวๆนะเมื่อกี้ ขอแค่เราแบบเราไม่ต้องโหนเข้าก็ได้เราแค่แบบโหนขู่ไว้ก็พอ mage carry เขาก็แบบลงไปลึกหมดแล้วนะครับ
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
นาคอสเกมนี้เขาเล่นไม่ได้เลยนะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็นนาคอสเขาเลยเอลสูโผล่เลยนะ ผมน่าจะได้นะครับ วูบโบะโอ้โห ตายเลยแล้วกัน อันนี้คือ step คร่าวๆนะครับ step พื้นฐานพยายามฝนเล็บไว้ให้เป็น stack สีส้มตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะเกาติดคีร้อยเปอร์นะครับ เหมือนที่ผมแบบ ตบเอลสูเมื่อกี้ตบทีเดียวนะครับ แล้วก็กด ulti คือเอลสูตายเลยนะเมื่อกี้ combo เข้าก็คือโอ้ยเขาไม่ดึงผมมา ผมว่าจะแบบหลบดึงสักหน่อย โอเค ไม่เป็นไร combo เข้าก็คือแบบฝนเล็บ stack สีส้มไว้อันแรกเลยนะครับ แล้วก็โหนไป skill 1ตบหนึ่งทีแล้วก็ ulti ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill 2ออกมาประมาณนี้นะ ถ้าเป็นตัวบางเมื่อกี้ตายแล้วนะครับ แต่มันเป็นแก๊กนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะออกเป็นดาบถึกนะครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นไอ Broken Spear เนาะ Broken Spear นี่ผมก็เอามาแรงเลยนะครับ ผมแนะนำนะถ้าเล่น Broken Spear เนี่ยแนะนำให้ออกดาบถึกนะครับ เพราะว่ามันจะ ได้ cooldown ใน late game เนาะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับ จริงๆคนเปลี่ยนรองเท้าได้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอะไรกันนะครับ เป็นรองเท้าก่อนเลยกันนะ เพราะว่าเราอาจจะได้สู้กับนาคอสบ่อยๆ dash ไปแล้ว2ที โอ้ ไม่ทันนะแต่โอ้เขา cooldown ไวมากอะแต่เพื่อนเราใส่แล้วไงตอนเนี้ย แต่เพื่อนเราใส่แล้วนะ ไปเราไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ เราสอง stack นะ เราโหนสอง stack อะไรนะคอสขู่ขู่ขู่ อะไรโอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ ฝน stack รอครับ เอาอันสีส้มนะ โอเค เราน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะแบบรอเราไม่ต้องรีบโผล่นะครับ โอเคเขา flicker แล้วนะ โอเค ไหลต่อเลยละกัน ไปหายูสุไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาแก๊กก่อนเลย โอเค ฝน stack ครับ ปึ๊บปึ๊บ ไปสุด ไปสุด คุณดูเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมครับลองย้อนดูนะครับเมื่อกี้คือจังหวะที่ skill 2ผมเนี่ยกำลัง cooldown อยู่นะแต่ผมแบบเอา stack ส้มตีคิวกอสนะครับแล้วก็รี cooldown skill 2แล้วก็กด skill 2หนีออกมานะครับเมื่อกี้ลองย้อนดูนะครับมันสามารถทำแบบนี้ได้นะถ้าเราแบบ skill 2เรายังรี cooldown อยู่แล้วแบบเราโดนไล่โดนอะไรอยู่แล้วก็สามารถใช้ stack ส้มเนี่ยตีศัตรู1ทีหรือว่าตี creep ก็ได้นะครับมันจะทำให้ skill 2เราเนี่ยรี cooldown ได้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้คือแบบเกาะเกิดผมมาแล้วนะ ผมสามารถแบบเล่นสุดให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะล้วงสุดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเรามีเกาะเกิด เกาะเกิดผมก็จะมาไวด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราปล่อย Dark Slayer ข้างบนเลยนะครับ เพราะว่าคิวกอดเขาเนี่ยทำเลนบนมาแล้ว เราปล่อย Dark บนเลยครับ รอนะ ฝนจะแตกรอนะครับ แป๊บ เราหนหาตัวบ้านก่อนเลยนะครับ โอเค ตัวบ้านเขาอยู่ไกลนะ เอาแก๊กก่อนเลยนะครับจังหวะนี้
พลังมังกร
ไปครับช็อตนี้เราเมียนตีแล้วนะโหนสองรอบเลยครับ เขามี flick แล้วนะครับโอเคครับล่วง เห็นไหมครับคือมันแบบล้วงตัว mage ตัว carry ได้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรากดดันเอลสูนะไม่ให้เขาเคลียร์ creep นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราหาเอลสูนะครับ ไป ulti เรียบร้อยโอเคครับกดดับถึกครับเราจะได้ไม่ตาย โหนไปต่อเลยละกันโอ้ creep ตีตายครับสับเคี้ยวมาจบบ้านครับผม จบบ้านตีบ้านตีบ้าน creep หมด ตีสดเพื่อนตีสดตีสด ตีสดตีสดโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมใครที่อยากให้ผมสอนทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ผมมี stream บ่อยๆนะครับช่วงนี้มา stream ใน YouTube นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดให้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ